สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลางวิ่งครับ เอฟ ซี พ่อเอกแม่หน่อยครับ เอฟ ซี ช่องสบายสบาย Channel ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ บรรยากาศตอนเย็นๆถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะครับ ด้านใน ก็โอ้โหครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ เด้อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ เอามาเบิ่งบรรยากาศด้านข้างโอ้โหทางโดโดไปเห็นอย่างบ่โดโดเห็นหนูบ่โดโดเฮ็ดหยังอะเขาลมเลยครับ ฝนตกพายุเข้าสองมือครับ มาหาไต่หนูกับโดโดใส่ละโดมานบ่ใส่โดปะปาดเขาพวกนี้ลม ลมแบบหลาย โดโดกับทองขาว มาหาหนูครับ มาเบิ่งหนู โดมันแล่นไล่หนูครับ โดถาแน่ที่ล่ะหลอกป่า ไปทางไหนล่ะ บรรยากาศ ยามมื้อแลงครับ มันขอไก่พ่อเอก พ่อใหญ่น่าสิมาให้เข้าแล้วครับ ใช่ล่ะ ลักตาพ่อเอกก่อนนะ โดเห็นบ่ โดพามาเบิ่งหยังนี่ อ๋อกันน้ำ ไม่ปลาออก เอาต้องขาวมา ปวดตา ตา ตาโตแล้วเนาะ ทองขาวครับ ดูดูไปละ จะใส่กันเนาะพ่อกับลูกคู่นี่ บรรยากาศยามแลงครับ หลังบ้าน น้องสาวครับบ้านหอบฝันบรรยากาศ หลังบ้าน ยามแลง อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง คนใดที่ซื้อบัตรออนไลน์ครับ ตรวจรางวัลด้วยนะครับตอนนี้รางวัลยังเหลืออยู่ด้วยครับเด้อเครื่องใช้ไฟฟ้าและเงินสด ตอนยังเหลือเงินสดหนึ่งรางวัล แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีก รับไปแล้วสามครับ เหลืออีกแปดรางวัลครับเครื่องใช้ไฟฟ้า ตรวจได้ที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับกับเพจสบายสบาย Channel ครับผมจะแขวนปะไว้อยู่ครับ เลขที่ใดที่ยังได้รับของรางวัลครับสามารถตรวจทานได้ ตรวจได้อยู่ด้วยครับ ยังตรวจทานของรางวัลได้อยู่ครับ เปิดอุตส่าห์ว่าจะมาจะจับปลาขอนวันอาทิตย์ น้ำเต็มอีกแล้วเลยไม่ได้จับซ้ำปลาขอนบาทนี่ โอ้ ปลาบอน ปลาบอนปลาเล่นน้ำปลาบืนเขาที่ไปหาสาวะ นะครับ ยังติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ ทางเพจพ่อแม่อิงแฟนเพจครับตรวจรางวัลนะครับ ถ้าท่านใดก็พ่อเอกเล่าหนาเชียร์สัมพันธ์กำหนดมือครับว่า ของรางวัล จะสิ้นสุดวันไหนนะครับต้องตรวจได้ตลอดครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนครับจำหน่ายบัตรแน่นอนครับบัตร หมอลำวันที่สามสิบธันวานี้ครับเตรียมตัวได้เลยครับ ตอนนี้ออกแบบไปแล้วหนึ่งแบบให้พ่อเอกดูแล้วครับกำลังสิออกสองแบบครับ ปีนี้น่าจะมีสองคอลเลกสามคอลเลกชันครับบัตรให้สะสมครับ แต่ยังบ่ท่านบอกว่าจะออกแบบในรูปแบบใดด้วยครับจะออกแบบให้ไปแล้ว ไปทองขาวเร็ว บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ก็พ่อแม่ เอฟ ซี ว่าคือบ่ถ่ายด้านในให้แหน่ ถ่ายอยากเบิ่งบรรยากาศในเรือนแหน่เอ่อ ความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็จะติดความเป็นส่วนตัว เราจะ ไม่ถ่ายด้านใน ถ้าไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ถ่ายด้านนอกบรรยากาศด้านนอกเนาะ คือสิบ่ว่ากันเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี ถือว่า ให้เกียรติเจ้าบ้านครับ บรรยากาศเห็นบรรยากาศรอบนอกก็อบอุ่นแล้วครับ จะคิดถึงฮอดมื้อบรรยากาศมื้องานกฐินครับพ่อแม่ เอฟ ซี มาหลายหลาย ทั้งมานอนมาซอยงานครับโอ้คิดถึงคิดฮอดทุกคนครับ กับบรรยากาศ ยามค่ำยามมื้อแลงครับ บ้านหอบฝันถนนเส้น แห่งความฝันครับ ผมก็ เที่ยวเส้นนี้มาเป็น ตั้งแต่อยู่ วัดหนองคูครับ แต่มาวัดหนองคูแรกๆเลยก็เห็นความพัฒนาการครับ ตลอด ว่ามาได้ไกลเกินฝันครับสำหรับ รัตนาพร น้องๆก็สาวก็สู่งานต่อครับวันนี้ที่สระบุรี สวนน้ำดีดีอะไรดีดีหรือเจเจสระบุรี พ่อแม่ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจกันหลายๆครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องเล็กๆนี่นะครับ จะมีโอกาสจะได้เข้ามาถ่ายให้เรื่อยๆครับกับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ